โอ้เปิดประตูบังเกอร์ดีกว่า
เดี๋ยวเยี่ยวอยู่ เปิดรถสัน
มันบ่แตกจังเทียติวะ
เฮ้ยมันย่างมาได้ ย่างมาได้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มย่างมาได้
ก็ ขึ้นหนาว
แมงเนี่ยเซิร์ฟห้านี่
มันก็บ่ยอมระเบิดจักเทียเด้
ไม่ได้ระเบิด
นี่โคตรตีอ่ะ
มันต้องยิงอ่ะ
ไอ้มึงเงินกูพันหา
ฮะ
เอาว่าเห็นไหม
ไปซื้อว่าต้นเต็มอย่างไรเนี่ยเรื่อง
ปวดแงงหมดอีกละ
อ๋อบอส ในเรื่องภาคสามมันน้อยนี่เขาว่ากันนะเพราะว่าเดียว
มันว่า
โมเมน
เขาว่า DLC เกโทสยังยาวกว่า
เออ
ออกไปเดี๋ยวยิงผีระเบิด
บ่คุ้มเดี๋ยวพัน
เข้า
มันเคาะประตูแล้วไอ้เหี้ย
ว่าคุ้ม
เปิดดิเปิดดิ
กับมันเข่า
ชิบหายละ
โอ้ไม่
แล้วกูเสือกยิงถึงหัวอีกไอ้เหี้ย
ยิงตัวมันเนี่ย แม่นเกิน ชิบหายแล้วต้องรอระเบิดอะรอทันเดี๋ยว ไป
เอาระเบิด
บุ่มไม่ตัดเลยอะ
ก็ครับปรับได้อีกว่ะกูปรับสัก
เตะ
นั่นเกิน
เอายัง
จะเฝ้าขอ
พี่WØRAWIZไม่ไปตัดระเบิดแล้วครับ
วัวมีสกิล
เอ้าตายมึงเตะตาย
ว่าตีตาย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 
<laughs>
เอ้เกือบเอ้ย
เกือบละกู
เอ้ยถ้าครบบัตรแรงนะมึง
แล้ว
แทงผีเด้อ อย่ายิงเด้อ
อย่ายิงอย่ายิง
โอ้ยได้เกือบแล้วกู
ไป
ไปเดี๋ยวเอาไปกันเตะล็อกข้างนอกได้ปะ ไป
คีย์บอร์ดเลย
มาแม่ไหม
เฮ้ย
How dare you enter my lair,
เตะอยู่ข้างนอกกันปะ
มีหน้ากากอยู่เลย
scumbag? Oh, <laughs> just kidding.
ลองรอนอกเลยรอข้างนอก
No reason to be afraid.
โอเคเตะอยู่ข้างนอกอะ
No more than usual, that is.
เดี๋ยวแทงผีให้
เอาเหี้ยตัด ทีเดียวขึ้นเบสิกเลย
This is Killbox, ladies and gentlemen.
เด้
Let's see who lives and who gets horribly mutilated.
แมน
Here are the rules.
ชิบหายละผีมา
You've got 15
มีเปียไก่เด้อ
ยัง
minutes to show us how skillful you are.
อ๋อแอดผียังไม่มา
Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
อันนี้มายัง
ยัง
มาละมาละมาละ
เออมาละแทงได้
แทงละ ไม่ตายอ่ะอ๋อ
สวยแทงหัวแทงหัวเปิดเอพีแทงหัว
APS เหรอ
เปิดโหมดเอพีแล้วแทงหัวมันจีเดียวตาย ไอ้เหี้ยตัดซองที่มีเดียมอ่ะเกิน
เมื่อไหร่ที่พี่โซนจะ comeback SCUM ครับ เก๋าดีวะเอ้ยคน
ชิปหาย ออกไม่ออก มา
เอาโพสเหรอ
เฮ้ยว่าไปเอาโพนได้ เฮ้ยเดี๋ยวเขาลงคีย์บอร์ดเสร็จเขาก็ว่าไปเอาโพนได้
<laughs> เออว่ะ
<laughs>
แหม
ฉลาด
เฮ้ยไอ้เหี้ยพิซซ่า ซ่าพิซซ่า
ไอ้ที่ทำไมกูไม่ตัวตายตัวแทนตลอดเลยวะกูชอบเลย
มันเปิดได้ไหมเนี่ยคนมันเปิดได้ไหม
ให้มันดักไปเลยเด้อเดี๋ยวเฮาวาบหนีเอา
ตายละ แม่ก็เออ
ไม่ใช่
แชร์จอหน่อยเนาะ
แต่จอ
เออไม่ไหวละตายละกูเป็นผีละ
คนกี่คนนะ
คนเดียว AK แม็กหม้อที่ซื้อมาสองอัน
น้อยแม็กมอเหมือนกันเลย
นะแจ็คเก็ตนอนนะ กู ว่าอยู่เสียงตีนบักอัน
I want to inform
ไหน
ผีลงผีลง
everyone we are upgrading Killbox systems
ไม่มีหน้ากากกันแก๊สดีกว่าลืมคิดเลย
with improved acoustics
ได
and blood drainage.
้ทันโอ้ได้
They say the more the
เซอร์กิตบอร์ด ว่ะ
ไม่
merrier.
ขนาดทีมกูอยู่กับ มัน
So let's make it a party.
แค่ผีกัน
อืม ออกมานี่
โอเค
ไปอีกแล้วเหรอ
เอาละ
ห้องนี้ใครแล้วเนาะโอเค
ไปละ มัน circuit board ซื่อ
อืม โอ้ ไม่มีอะไรดีเลย
จอหมุนว่ะ ปิดจอแล้วแชร์ใหม่หน่อยแม่งจอหมุน
ๆเฮ้ยใครบ่ลงวะ
เออหายละ
เฮ้ย
ไหนครับสกรรมเกิดไหนยังไม่รู้เลยครับผมลองเข้าไปเล่นหน่อยแล้วกันนะ
เปิด
ไม่ห้องนี้เออเอาเก็บเลยไอเค15เยส
สวยเอามาเนี่ย
อืม
A15
ฮะ โอ้ตู้เดียวมัดรวมเลยเหรอ
เออ
แม่
กวนจังเลย
หมายว่ามันมีดอก RPG นี่คิวบอกที่เอาคิวบอกมากี่การ์ดอะ
เอามากัดเดี๋ยว
การ์ดเดียวเออ สวยสวย
วาบออกได้ไหมบ่ยากดอก <laughs> มันได้ยินเสียงระเบิดผีระเบิดแน่เลย
แมน โอ้ปืนไฟกูไอ้สัตว์เด็ดแม่มึงชื่อเฮียอะไรวะมึงอยากกูรู้นะมึง
อืมมันขึ้นแล้วนี่
ที่อะไรวะ
ไม่ใช่มันวาร์ปไม่ได้มันบล็อกเหรอ
บ่รู้วะก็ต้องลองอ่ะ
Tick tock,
ผีลง
จะ
tick
ลองชิบหายไป
tock, tick tock. They say the more the merrier.
รอคิวฟีด โคตร แม่งตัวไหนมันขาดอีก
So let's make it a party.
บอกพี่มอส
ไหนวะ หมดแล้วเหรอ
ที่มีประเด็นนี่กับบักอาร์ไออาร์บีนี่หว่า
แต่ครับพวกมึงไปเล่นแล้วสู้ใครได้หรือยังครับเนี่ย
เออ เจอ
ก็ได้เยอะอยู่นะครับ
คนอยู่แอร์ฟิลเกเรละ
เออเป็นลิงอ่ะบอกเลยแต่ละคนอ่ะ
ของกับว่ามีไปยิ่งเขาซื้อของเลยวะ
มันซื้อได้มันซื้อของได้
ได้
ฟาร์มแตงโมอ่ะได้เงินทีละแสน
เออ จบปูน
แล้วซื้อปืนแบบ
ตึงๆอ่ะ
ซื้อได้เรื่อยๆอะ
เออวูลบ็อกซิ่งกับพี่โดเอพิโซน
อ่ะไปเลยไหม
อืม
โอ้
มันเป็นแบบ
จองครับปืนนี้จอง
อะไรอะไร
ว่าเอพีไปโหลด เอามากกว่าจริงๆ
มีน้อยแท้
ยิงแตกแตกเลย
เสร็จละ ของนี้ได้แล้ว เออ
มายังครับแม่ก็เปิดไปเบิ้งอาร์พีจีบอแมนเอพีไฟคี
เอ้ยจองเหมือนกัน
ได้อยู่ได้อยู่M5
พี่เกาะดีป่ะเกาะมันซื้อได้อะไม่ต้องเอาหรอก
บอกมันขายถือ
เก็บอุปกรณ์กัน
เหลือจากนาทีอะ
แก๊สลงมาหนีเลยเลย
แมนแมน
เหลือมัน8 นาทีละ
8 นาที
8 นาที18
แม่ศพอีหาไหนบ้าง
แล้วช่วยครับมันหมดแล้วเลยว่ะ
ทำไมบ้านห้องน้ำบ่ไหลวะวิทย์มันคือต่างจังหวัดไปเถอะ
เอ้าไหลอยู่เด้บ้านกูไหลอยู่
เอาบ้านมันคือไหลวะบ้านกูมันบ่ไหลแม่ง
<laughs> ต่างจังหวัดบ้านน้ำท่วม
ตั้งจังหวัดละ
Remember, all contestants on the Scum Island came here voluntarily.
ผีลงผีลง
<laughs> เอา
They volunteered as soon as they chose to break the law.
เฮียพี่ วิทย์ ไอ้เฮียที่ไอ้แตงโม
They say the more the merrier.
แม่งมีแต่ซากศพ
<laughs>
So let's make it a party.
เปิดยัง ตรงนี้เปิดได้ละ
เออ
โอเค
เออแป๊บนึง
อยากพบผู้ไพบูลย์
พี่ละพี่มาแต่
M16
เฮ้ย
ขอ
เดี๋ยวหยิบปืนได้
เอ้ยให้
เฮ้ยชิบหาย
อ่าเก็บเสร็จยังเก็บเสร็จยัง
อันนี้มีอะไร อันนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเสร็จแล้วไป
เดี๋ยวเก็บต่อเองโอเคโอเค
เลยไหม เสร็จยัง
วาบเลยกดวาบไปเลยเอาโพสที่สอง เอาเบิ่งเอาสีวาบไปได้ปะอยากรู้ <laughs> วาบได้อีอะ
เฮ้ย ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
มึงดักด่าบักเกอร์กูวาบหนี้
โคตรเกลียดไอ้
ยิงกูดิเฮ้ยมันยิงด้วยตะเกีย
มันเปิดไม่ได้มันมาไปละจ้าบักเทา
ไม่ทันแล้ว
เห็นคนแต่
เดี๋ยว
มันตายเตี๋ยส่วนนี้มันตายเตี๋ย
บอ บอหลอด
พอมาว่าหนี
วาบหนี้ละจ้าดิ
วาบหนี วาบหนี
เหี้ยกูรอด <laughs> มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอาสูคือประสูโอ้สูคือประสูอะ
สู้กับเฮียละ
สู้ยังล่ะแม่งมันไหลอยู่เด้ถึงตีน
สู้
เฮ้ยลิง
ลิงโดดน้ำลิงโดดน้ำ
ลิงโดดน้ำ
เดี๋ยวใคร
พี่อะพี่ทำอะไรอะพี่อะโลพี่อะโลพี่
แต่คอใน M16 อ่ะเดี๋ยวบ่ไปเล่นคอ
มันเป็นไต้หวันก็ยังที่เจเวลติ
เซ่
เอ้าไม่ได้เก็บ M16 มาเตะ อ๋อโอเค
ตามใหม่เลย
ครับ
M16 มีอะไรบ้างนะมีแค่นี้แหละ
ขอแค่
มั้งนะ
แค่นี้แหละ อ้าวสิรถมอไซค์แล้วกลับบ้านเลยรอดเฉยจ้า เสียดายนะครับปืนไฟพี่เต้ไปก่อนเพื่อนเลย
ตอนนี้มี ครับ
<laughs>
รอเหี้ยอะไรล่ะ
ปืนไฟจะสู้เอเคได้ไงอะเอา มันไม่ได้ล้อมละลายในกลางอากาศเด้
ปืนไฟพวกมันได้ยิงเลย มันได้ยิงเลย
ซื้อรถตัวไหนล่ะเนาะ เอาละครับขับมอไซค์เดี๋ยวขับมอไซค์ตามกลับมาเด้อ
จุบๆได้ไหมครับได้ไหมครับ
สนามแตงโมอยู่เจ้าสิไปไหนก็ล่ะ
ใครขับครับผมไม่ขับนะ
โอเคเดี๋ยวขับเองก็ได้
นะพี่
เออ
เดี๋ยวฟาร์มแตงโมเดี๋ยว
โอ้ยได้บ้องข้าวหลามมาหนึ่ง
ไอ้ยอย่าว่าได้บ้องข้าวหลาม
<laughs> ไม่ใช่บ้องข้าวหลามดิ พิซซ่าพิซซ่า
โอ้
ยัง โอ้ย
นึกว่าได้บ้องข้าวหลาม
ก็ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
เหลือคีย์การ์ดอะไรพี่
คีย์การ์ดแชทซีไปไม่ได้หรอกมันเป็นเกาะ